ทิโมธี ชาลาเม่นะครับบอกว่าลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเนี่ยให้คำปรึกษาเขา เรื่องของว่าอย่าเล่นยาและอย่าเล่นซูเปอร์ฮีโร่ ทำไมก็ถึงให้คำปรึกษาแบบนี้นะครับผมจะมาพอที่จะเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่าทำไมอันนี้น่าสนใจดีเหมือนกันตอนเห็นข่าวครั้งนี้ก็รู้สึกว่า มึงดราม่าแน่เลยแต่เราไม่ดราม่านะแต่เราไม่ดราม่านะเราเล่าให้ฟังเฉยๆคือ ต้องบอกทุกคนตอนนี้ก่อนนะครับว่าเราต้องเข้าใจนะว่า ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอให้คำปรึกษากับทิโมธี ชาลาเม่ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอไม่ได้ให้คำปรึกษากับนักแสดงทุกๆคนนะครับเขาให้คำปรึกษานี้กับ ทิโมธี ชาลาเม่ไอ้เรื่องเล่นยาเนี่ยอันเรื่องเล่นยานี้ไม่ต้องพูดเนาะทุกคนเข้าใจเนาะเล่นยามันไม่ดียังไงทุกคนเข้าใจนะแต่อยากจะลงลึกถึงการบอกทิโมธี ชาลาเม่ว่าทำไมไม่ต้องเล่นหนังซูเปอร์ฮีโร่ คือเราจะเห็นคลิปต่างๆมากมายว่าเวลาที่นักแสดงบางคนได้เล่นบทซูเปอร์ฮีโร่ทุกคนจะดีใจบ้างทุกคนร้องไห้ทุกคนนู่นนั่นนี่กันทำไมลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเนี่ยถึงได้บอกทิโมธี ชาลาเม่ว่าไม่ให้เล่นคือต้องบอก position ของแต่ละคนก่อนคือถ้าคุณเป็นนักแสดง no name ที่ ไม่เคยได้มีคนรู้จักไม่เคยได้มีบทที่มันยิ่งใหญ่เลยไม่เคยที่จะได้แบบ breakthrough อ่ะคือไม่เป็นนักแสดงที่เป็นที่รู้จักจริงๆอ่ะ การได้เล่นหนังซูเปอร์ฮีโร่อ่ะเป็นเรื่องดี คือแปลว่าอะไรวะแปลว่าคุณจะสามารถยกระดับ การแสดงของคุณได้เลยคุณสามารถยกระดับค่าตัวของคุณได้เลยคุณสามารถที่จะได้เงินมหาศาลในชั่วพริบตาได้เลยไม่ใช่ว่าอาจไม่ได้ใช่ว่าจะได้จาก Marvel เท่านั้นนะแต่ได้จาก opportunity ต่างๆที่คุณจะได้ในอนาคตเช่นการเล่นซูเปอร์ฮีโร่คุณต้องมีงานออกตัวใช่ป่ะออกตัวได้เลยไปโชว์ Comic Con ไปถ่ายรูปต่างๆโหอีกระดับหนึ่งจาก no name เป็นคนที่ยิ่งใหญ่เลยมีงานให้ทำอย่างต่อเนื่องโอ้โหได้เล่นหนังซูเปอร์ฮีโร่จองคิวนู่นนั่นนี่ มีอะไรอีกเป็นที่รู้จักสามารถเอาชื่อตัวเองไปต่อยอดที่สำคัญเลยคือเพิ่มค่าตัวให้กับตัวเองได้สมมติเคยรับอยู่ 5,000 ต่อคิวละ 5,000 เหรียญอะสมมติคิวละ 5,000 เหรียญกูได้เล่นหนังวัน2คิวอ่ะ2คิวต่อ1เรื่องเป็นตัวประกอบ supporting role มากๆวันหนึ่งปึ้มมา มึง supporting role เหมือนกันแต่มึงไม่ 5,000 เลยแล้วมึงอาจจะแสนเหรียญต่อคิวอะไรอย่างนี้นึกออกไหมมันก็จะแบบเพิ่ม up ค่าตัวได้ว่าเฮ้ยคุณสามารถเอาชื่อคนนี้ไปขายว่าเฮ้ยคนนี้จากหนัง Ant-Man and the Wasp คนนี้จากนู่นนั่นนี่นั่นนั่นเวลาที่ agent ไปขาย agent เอาคุณไปขายกับหนังต่างๆคุณจะบอกเฮ้ยนี่ไง Mister A จาก Ant-Man ไงคนที่เล่นเป็นบทนั้น Ant-Man คนที่เป็นผู้กำกับหรือคนที่เป็นทำหน้าที่ casting อ๋อคนนั้นเอ้ยได้เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยหรือถ้าแบบว่านั่นจริงๆไปเขียนหนังสือชีวประวัติโอ้โหแบบมันได้ต่างๆมากมายถ้าคุณยังไม่เป็น breakthrough star แต่ถ้าคุณเป็น breakthrough star แล้วทำไมมันถึงอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดนักบางคนอาจจะรู้สึกอย่างนั้นมากเลยเฮ้ยทำไมไม่ใช่ทางเลือกทางที่ฉลาดนักคุณก็ได้แบบมีหนังอีกเรื่องนึงที่มันโด่งดังในชื่อของคุณไงคุณจะได้มีนู่นนั่นนี่ถ้าคุณเป็น breakthrough star ไปแล้วแบบทิโมธี ชาลาเม่ไปแล้วถ้าการไปรับเล่นหนังแบบนั้นน่ะซึ่งทิโมธี ชาลาเม่เคยเกือบได้เล่นสไปเดอร์แมนนะแต่ว่าน่าจะแพ้ทอมฮอลแลนด์ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดทำไมถึงไม่ดีคำตอบเลยคือ มันเหมือนกรงขังคุณครับการเป็นนักเล่นหนังซูเปอร์ฮีโร่มันเหมือนกรงขังคุณเวลาที่เขาเซ็นสัญญาเนี่ย หนังซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ได้เซ็นกันที่ หนึ่งเรื่อง เขาจะเซ็นกันหลายเรื่องเลย5เรื่องบ้าง9เรื่องถ้าจำไม่ผิดนิกฟิวรี่อ่ะซามูเอลแจ็คสันเซ็น9เรื่องคริสอีแวนประมาณ3หรือ4เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วก็มีเซ็นเพิ่มนู่นนั่นนี่อะไรอีก ทำไมต้องเซ็น เพราะว่าสตูดิโอเองก็กลัวว่าอ้าวถ้ากูไม่เซ็นสัญญามึงไว้6เรื่อง พอเรื่องต่อไปมึงดังจากเรื่องนี้มึงจะขอเลือกเพิ่มค่าตัวอย่างเช่นแสนหนึ่งแสนหนึ่งอะแสนเหรียญแล้วกันแสนเหรียญแล้วกันแสนเหรียญถ่ายทำทั้งหมด10วันแสนเหรียญ วันหนึ่งไม่ได้ถ้าไม่ได้ต่อสัญญาไว้อะพรุ่งนี้เฮ้ยกลับมาเล่นในภาคต่อหนังภาคแรกดังมากเลยอ๋อผมขอ10คิว10ล้านเหรียญครับ สตูดิโอก็ช็อกไอ้เหี้ย10 ล้านเหรียญกูไม่ได้คิดตังค์เผื่อไว้นู่นนั่นนี่นึกออกไหมสตูดิโอเขาก็ต้องทำแบบนี้ปั๊บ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 ซึ่งผมได้ข่าวมานานว่ามาเวลไม่ทำแล้วนะเพราะว่าเหมือนมาเวลไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในข้างในเขาคงคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไม่เซ็นสัญญาหลายเรื่องแล้วสำหรับนักแสดงอะไรประมาณนี้กลัวว่าแบบไม่รู้ผมไม่รู้ปัญหาข้างในคืออะไรนะแต่ว่าเหมือนมติใหม่ของมาเวลจะไม่ทำแบบนี้ละแต่ว่าค่ายอื่นหรือหนังภาคต่ออื่นๆนะมันก็ทำไมถึงเป็นต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยหนังภาคต่ออื่นๆเขาไม่ได้ทำหรอหนังภาคต่ออื่นๆก็มีการเขียนแบบนี้ครับเพียงแต่ว่าระดับความเข้มข้นของงานถ่ายทำอ่ะมันไม่ได้มากขนาดนี้ ยกตัวอย่างเช่นอลิซาเบธโอเซนซึ่งจริงๆโอเซนไม่ได้นึกออกไหมโอเซนไม่ได้เยอะด้วยนะโอเซนแค่เล่นอเวนเจอร์ใช่ไหมเล่นวันด้าวิชั่นใช่ไหมแค่นั้นเลยอลิซาเบธโอเซนเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอเคยสูญเสียโอกาสไปเล่นหนังอินดี้ที่ได้รางวัลที่แบบพอเธอไม่ได้ไปเล่นแล้วมันได้รางวัลเป็นที่พูดถึงมากมายในวงการภาพยนตร์เพราะว่าเธอติดถ่ายอเวนเจอร์มันก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยสำหรับนักแสดงบางคนที่ถ้าเรามุมมองในมุมมองของเรารู้สึกโอ้ในหนังเวนเจอร์ดีมีชื่อเสียงต่างๆมากมายแต่ขณะเดียวกันเขาเองก็เสียโอกาสในการที่จะไปรับบทอื่นๆที่เฮ้ยเงินอาจจะน้อยกว่าแต่เป็นที่พูดถึงในวงกว้างมากกว่าการเล่นหนังซูเปอร์ฮีโร่มันอาจจะได้ใจของแฟน เราเฮ้ยเล่นหนังซูเปอร์แต่ขณะเดียวกันแล้วมันก็เหมือนบล็อกตัวเขาว่าคุณได้เล่นหนังเนี้ยคนก็จะเห็น คุณเป็นแบบเนี้ยเป็น Scarlet Witch เป็น Scarlet Witch Scarlet Witch Scarlet Witch แล้วก็ได้เล่นแบบเดิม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 ในทุกๆปีอ่ะ มันขณะเดียวกันแล้วคนก็จะเริ่มมองคุณว่าอ๋อคุณเป็น typecast ก็คือคุณเล่นในแบบเนี้ยแบบผู้หญิงเศร้าผู้หญิงนิ่งนู่นนั่นนี่แบบนี้ตลอดเวลาจนบางทีคนก็คิดว่าคุณเล่นได้แต่แบบนี้คุณไม่สามารถเล่นหนังแบบอื่นได้เลยคุณไม่สามารถเล่นเป็นตัวละครร่าเริงสดใสคุณไม่สามารถเล่นแอคชั่นคุณไม่สามารถเล่น comedy ได้เลยเพราะว่าภาพจำของคุณคือซูเปอร์ฮีโร่แบบนั้นไปแล้วนั่นคือข้อเสียของการเป็นถ้าคุณเป็น breakthrough แล้วนะไปเล่นหนังซูเปอร์ฮีโร่เพราะฉะนั้นดาราหลายต่อหลายคนที่ไปรับเล่นก็จะชอบเลือกเล่นตัวร้าย เจค จิลเลนฮาวเล่นตัวร้ายเพราะว่าอะไรเพราะว่า เรื่องเดียวจบ เนี่ยไหมเรื่องเดียวปุ๊บมาถึงป้ายมาถึงป้ายมาถึงป้ายเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ก็ต้องบอกกันก่อนว่าการเล่นซูเปอร์ฮีโร่มันก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีข้อเสียตรงนี้มันก็มีนะครับสุดท้ายที่สุดบางดาราบางคนก็จะถูกจดจำอยู่ในบทนั้นแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ต่างๆนู่นนี่นี่มายก็จะถูกลืมไปหรือบางทีผู้กำกับบางคนที่ เขาอยากจะเล่นหนังกับ หนังแบบทำหนังเล็กๆหนังอินดี้หนังที่แบบว่าเป็นหนังที่หนัง art จะเจอเขาก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เล่นอเวนเจอร์มาเหรอมันจะเล่นได้ไหมมันจะทำให้หนังของฉันเสีย mood ความเป็นหนัง art หรือเปล่าเอาอเวนเจอร์มาเล่นอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันก็จะมีความคิดแบบนี้สำหรับผู้กำกับบางคนอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นแบบทิโมธีชาลาเม่หรือลีโอนาร์โด ดิคาปริโอที่ เลเวลเขาใหญ่พอตัวอยู่แล้วเขามีพลังลีโอนาร์โด ดิคาปริโอแนะนำว่าไม่เล่นซูเปอร์ผมก็คิดว่าถูกต้องนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเห็นทิโมธีชาลาเม่ไปโผล่หนังซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ผมอยากให้เขาไปสำรวจการที่เขาได้มีโอกาสเล่น Dune เนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นสไปเดอร์แมนใช่ไหมถ้าเล่นสไปเดอร์แมนคงไม่มีเวลามาถ่าย Dune เห็นไหมการอยู่ใน Dune มันก็ดีกว่าสไปเดอร์แมน Dune อย่างมากมี3ภาคมี2ภาค3ภาคแล้วเขาก็ได้มีโอกาสไปทำทิโมธีชาลาเม่ก็มีโอกาสไปเล่นหนังอินดี้ไอ้ Bones and อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ Bones and All สักอย่างที่เป็นหนังใหม่ของเขาก็มีโอกาสไปเล่นเพราะว่าหนังพวกนี้มันก็จะมีช่วงเวลาช่องว่างเวลามากกว่ามาเวลที่เหมือนกับว่าต้องถ่ายแบบต่อเนื่องถ่าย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 เดี๋ยวกูทำซีรีส์เดี๋ยวต้องไปโผล่เรื่องนั้นไปโผล่เรื่องนู้นมันทำให้ตารางงานของเขามันไม่สามารถที่จะกว้างพอที่จะเล่นได้แบบหลากหลายแล้วก็ยังเป็นที่จดจำในฐานะนักแสดงคุณภาพแล้วก็ในฐานะของนักแสดงที่มีบทบาทที่หลากหลายได้นะครับจริงๆมันไม่ใช่ความผิดของซูเปอร์ฮีโร่นะลีโอนาร์โด ดิคาปริโอไม่ได้ว่าซูเปอร์ฮีโร่เพียงแต่ว่ามันต้อง balance ให้ได้มันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันสำหรับทิโมธีชาลาเม่ควรจะไม่เล่นหนังซูเปอร์ฮีโร่ผมว่าเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแล้วสำหรับเขาหรือถ้าเล่นก็เล่นเป็นผู้ร้ายพอแบบโผล่เรื่องเดียวจบไม่ควรจะเอาตัวไปเพราะว่าอาชีพของเขาเขาอยู่ในช่วงของ Rising Star ที่ Break Through มาแล้วรับหนังเล่นหลากหลายได้เงินน้อยๆแต่ว่ามีชื่อเสียงไปเรื่อยๆดีกว่าที่จะแบบตุ้มทีเดียวแล้วติดแงกอยู่กับสิ่งนี้โดยที่ตัวเองก็แบบโดนเหมือนโดนแช่แข็ง ไปแบบนี้นะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วกันสำหรับอันนี้ก็ผมวิเคราะห์นะเพราะว่าในเนื้อหาข่าวก็จะมีแค่ว่าอย่าเล่นซูเปอร์ฮีโร่กับอย่าเล่นยาเท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นเชิงวิเคราะห์สำหรับผมนะครับ เดี๋ยวอ่านในช่องแชทสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรื่องข่าวของคอนสแตนตินกันแล้วนะครับ